สวัสดีครับผู้ชมพอดีคุณลุงอยากให้ผมมาถ่ายขายแม่พันธุ์วัวให้นะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณลุงแล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
อียอครับ
บ้านอียอ
ครับ
ตำบล
ตำบลศรีสุข
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณลุงชื่ออะไรครับ
เปลี่ยนสุขเมือง
คุณลุงมีเบอร์โทรไหมครับ
มี
เบอร์อะไรครับ
0841419204
อีกครั้งหนึ่งครับ
0841419204
สามารถโทรมาสอบถาม
ครับ
ได้โดยตรงเนาะ
ครับ
ตัวนี้คือวัวที่คุณลุงจะขาย
ครับ
อันนี้เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับนี่
มันเป็นอะไร
เลมันไหม
เลโลนหรืออะไรไม่รู้
อ๋อ
เป็นแบบโลนหน้าไม่รู้ยี่ห้ออะไร
<laughs> ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเอาเป็นว่าเป็นวัวลักษณะนี้แล้วกันเนาะเป็นวัวมีเขานิดนึงนะครับเกือบล้นเลยนะผู้ชมครับบางคนก็ว่าล้นนี่แหละแต่ว่ามีเขานิดหนึ่งเนาะ
ครับ
วัวเพศ เมีย อายุกี่ปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ ประมาณลูกสามนี่แหละ
ประมาณลูกสามเนาะตอนนี้ท้องว่างหรือท้อง
สาม ไม่รู้ไม่ได้ตรวจ
ไม่ได้ตรวจ
ครับ
ก็คือไม่ได้การันตีว่าท้องหรือไม่ท้องคุณลุงจะขายสภาพนี้เลยถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
คุณลุงจะขายเท่าไหร่ครับตอนนี้
37,500
37,500 37,500เนาะ
ครับ
โอเคนะผู้ชมครับวัว ไม่ได้ท้องหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะได้ทับมาก่อนไหมครับหรือว่าไง
แต่ว่าเจ้าของเขาว่าเขาทับมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอันนั้นนะ
มันท้องจริงหรือเปล่าอ๋อแต่คุณลุงขายราคานี้เลยเนาะ
ครับผมก็ไม่รู้ ครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ
ลดได้นิดหน่อย
ลดได้นิดหน่อย
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
140 บวก40 บวกเท่าไรไม่รู้
140บวกเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
แต่ว่าสูง
แต่ว่าสูงคุณลุงยืนข้างหลังมาหน่อยได้ไหมครับมันจะถีบไหม
ไม่ถีบ
ข้างๆก็ได้นะ คุณลุงสูงเท่าไหร่ครับ
160 กว่า
น่าจะได้อยู่เนาะ โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโครงสร้างดีสูง ไม่แน่ใจว่าท้องหรือเปล่าเนาะ